สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับวันนี้ก็มาติดตามปลาหมอคางดำอีกเช่นเคย ล้วงลึกวายร้ายปลาหมอคางดำนะครับวิกฤตประมงต้องหมดจากไทย หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสังคมไทยนะครับปั่นป่วนจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเป็นปีศาจร้ายนะครับสายพันธุ์เอเลี่ยนสปีชีส์ที่ทำลายระบบนิเวศและสัตว์น้ำเศรษฐกิจของไทยนี้ทุกวันนะครับด้วยคุณสมบัติพิเศษ แพร่กระจายได้รวดเร็วอาศัยได้ทุกแหล่งน้ำชนิดที่ว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงกับเหงื่อตกนะครับเอ่ยว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากแต่ก็ให้สัญญากับพี่น้องประชาชนว่าจะต้องปราบจนหมดให้ได้วิกฤตนี้สังคมนะครับยังตั้งคำถามถึงกำลังตั้งคำถามนะครับและก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนถึงต้นตอของการระบาดความไม่ชัดเจนนั้นทำให้สังคมต่างมีการคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเป็นความผิดพลาดของบริษัทเอกชนรายใหญ่แห่งหนึ่งไหมที่นำเข้าและเชื่อว่าเป็นต้นตอของการนำมาแพร่ระบาดไปจนถึงกล่าวอ้างว่าปลาปีศาจนี้ลอยมาจากฟ้าขณะที่ทุกฝ่ายนะครับกำลังสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้กับประชาชนว่าสาเหตุของการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนั้นมาจากไหนควบคู่ไปกับการเร่งแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดครั้งนี้ก่อนที่แหล่งน้ำในหลายพื้นที่ในประเทศจะกลายเป็นแหล่งเพาะซอมบี้ของปลาหมอคางดำจนทำลายระบบนิเวศไปจนหมดสิ้นรัฐบาลทุ่มกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับเคาะเจ็ดมาตรการสู้การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำไม่ธรรมดานะครับได้ลุกลามไปยังพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทยรวมถึงแหล่งน้ำในกรุงเทพมหานครส่งผลกระทบให้พี่น้องชาวประมงหลายรายได้รับความเดือดร้อนเสียรายได้เพราะปลาชนิดนี้กินสัตว์น้ำที่เลี้ยงไว้เพื่อการเกษตรจนหมดส่งผลให้ชาวประมงหลายรายต้องยุติอาชีพหันไปประกอบอาชีพอื่นจึงถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันเพื่อปราบให้หมดซึ่งหน่วยงานหลักที่รับศึกหนักหนีไม่พ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมประมงโดยที่ผ่านมาตั้งแต่มีกระแสการระบาดที่ลุกลามมากขึ้น ร้อยเอกธรรมนัสพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการ ว่าการเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำแพร่ระบาด และอธิบดีกรมประมงต่างจับมือกันพยายามเร่งหา แนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง การระบาดของปลาชนิดนี้รุนแรงกว่าที่กรมประมงจะสามารถคุมเอาไว้อยู่ได้ฝ่ายเดียว จึงต้องการแรงสนับสนุนกับทั้งภาคประชาสังคมและเอกชน ดังนั้นที่สองหน่วยงานจึงได้มีการหารือร่วมกันนะครับ แล้วก็สมาคมการประมงแห่งประเทศไทย สมาคมเพาะพันธุ์เลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ รวมถึงกลุ่มชาวประมงท้องถิ่น ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและวางแผนในการแก้ไขปัญหา จนตกผลึกเป็นมาตรการเจ็ดข้อ ที่ผ่านการอนุมัติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ใช้งบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท และได้รับการสนับสนุนเงินงบเพิ่มเติมจากการยางแห่งประเทศไทยอีก ห้าสิบสาม ล้านบาท โดยเจ็ดมาตรการ เจ็ดมาตรการที่ไม้ตายสู้ปลาหมอคางดำมีดังนี้นะครับท่านผู้ชม มาตรการที่หนึ่งจับลดปริมาณปลาหมอคางดำในแหล่งแพร่ระบาด สี่ล้านกิโลกรัมหรือ สี่พัน ตัน ภายในกลางปี สองห้าหกแปด มาตรการที่สอง ส่งปลาผู้ล่าหลังลดปลาหมอคางดำเช่นปลากระพง มาตรการที่สาม นำปลาหมอคางดำที่ได้นำไปแปรรูป ทำปุ๋ยหมักน้ำชีวภาพน้ำปลาร้าปลาป่น เพื่อให้ปลาที่จับมาไม่สูญเปล่า มาตรการที่สี่ป้องกันการแพร่ระบาดกระจายไปยังแหล่งน้ำข้างเคียง มาตรการที่ห้า ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในการสังเกตป้องกันอันตราย หากระบบนิเวศถูกสัตว์น้ำต่างถิ่นเข้ามาลุกราน มาตรการที่หก แผนระยะกลางและ ระยะยาวใช้เทคโนโลยีด้านการเหนี่ยวนำโครโมโซม ของปลาหมอคางดำจาก สอง เอ็น เป็น สี่ เอ็น จะทำให้เป็นหมัน เมื่อเข้าไปผสมกับธรรมชาติลูกปลาหมอคางดำที่ออกมา จะกลายเป็น สาม เอ็น ทำให้ได้ปลาหมอคางดำที่เป็นหมัน มาตรการที่เจ็ด การฟื้นฟูแหล่งน้ำที่โดนปลาหมอคางดำทำลาย โดยกรมประมงจะนำสัตว์น้ำกลับคืนถิ่นเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศของแหล่งน้ำนั้น ตามข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ อรรถกรครับคาดว่ามาตรการที่ทางภาครัฐและเอกชนเคาะมานั้น จะสามารถกำจัดปัญหาปลาหมอคางดำจบไป สิ้นไปในภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป จะเป็นการเน้น มาตรการที่หนึ่ง โดยการเน้นกำจัดเท่านั้นภายใน สองถึงสาม เดือน และหลังจากนั้นจะเริ่มดำเนินการถัดไปเข้ามาเสริมทัพแก้ปัญหาจนครบกรอบ เจ็ด มาตรการที่วางไว้ ตามที่ผมได้กล่าวมา รายงานล่าสุดหลังกรมประมงเปิดจุดรับซื้อปลาหมอคางดำ เจ็ดสิบสาม จุด ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม ได้รับรายงานว่ามีปริมาณรับซื้อปลาหมอคางดำไปแล้วกว่า สองหมื่นสองพัน กิโลกรัม เมื่อเจาะหาต้นตอล้วงเท่าไหร่ก็ไม่ชัดเจนนะครับ ต้นตอของปลาหมอคางดำ ยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ว่าต้นตอมาจากไหน ประเด็นหลักที่สังคมและหน่วยงานต่างๆยังคงถกเถียงกันไม่จบสิ้นคือ การหาต้นตอของการแพร่ระบาดครั้งนี้ ที่ยังไม่มีการสรุปข้อเท็จจริงที่แน่ชัด จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงลามไปถึงสภาทนายความ วางแผนฟ้องร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากข้อมูลล่าสุดภายหลังคณะอนุกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณาศึกษาสาเหตุ และแนวทางการแก้ไขปัญหารวมถึง ผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำ เพื่อการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ในราชอาณาจักรไทย ได้เข้าไปตรวจสอบกรมประมงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งตรวจสอบพบหลักฐานการเก็บชิ้นส่วนตัวอย่างครีบของปลาหมอคางดำในปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งเก็บมาจากบ่อพักน้ำของฟาร์มบริษัทบริษัทเอกชนรายใหญ่ ดังกล่าวนะครับ มีเอกชนนะครับ เพราะว่าไปเก็บตัวอย่างมาก็เจอนะครับ เป็นครีบปลาหมอ รวมถึงการขอเอกสารหลักฐานต่างๆจากกรมประมง เพื่อประกอบหลักฐานข้อมูลในการหาสาเหตุต้นตอให้พบ แต่เอกสารที่ได้รับมานั้นก็ยังไม่สามารถให้ความชัดเจน จนสามารถบอกได้ว่าต้นตอการระบาดคืออะไร และใครเป็นสาเหตุ จนถึงเวลานี้นะครับ ทางอนุกรรมาธิการโดยคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหา รวมถึงผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำ ระบุว่ายังยืนยันชัดเจนว่า ทางคณะอนุกรรมาธิการต้อง ต้องการหาผู้รับผิดชอบ ซึ่งปลายทางคือการดำเนินคดี วันนี้ปลาหมอคางดำระบาดไปแล้ว สิบเจ็ด จังหวัด จากที่ตอนเริ่มต้นมีสองจังหวัด การนิ่งเฉยทำให้เรื่องนี้บานปลาย จนจะกลายเป็นปัญหาระดับภูมิภาค เราไม่อยากให้เกิดขึ้น นอกจากนี้สิ่งที่ประชาชนและหลายหน่วยงานตั้งข้อสงสัยไปยังหน่วยงานรัฐว่า ทำไมถึงไม่รีบหาต้นตอและรีบลงโทษเอกชนที่นำเข้า หรือเพราะมีผลประโยชน์ต่อกันหรือไม่ถึงปิดบังประชาชน แต่ต่อประเด็นนี้อรรถกรชี้แจงว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมประมงไม่เคยนิ่งเฉย และพยายามสอบสวนหาต้นตออย่างสุดความสามารถ และขอยืนยันว่าไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากบริษัทเอกชนทั้งสิ้น และไม่คิดที่จะปิดบังประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือต้องร่วมมือแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อน ผมไม่ได้รับเงินเดือนจากใคร หรือจากบริษัทไหน ผมรับเงินเดือนจากสำนักนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ดังนั้นหน้าที่ของผมที่ได้รับมอบหมายมา ผมต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด และอิงแค่นโยบายจากนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เท่านั้น คุณอรรถกรยืนยัน นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางมูลนิธิชีววิถีได้เปิดหลักฐานใหม่ กรณีปลาหมอคางดำระบาดในเวทีเสวนาเรื่อง หายนะสิ่งแวดล้อมกรณีปลาหมอคางดำ เพื่อตอกย้ำให้บริษัทเอกชนรายใหญ่ งัดออกงัดหลักฐานออกมาพิสูจน์ความจริงว่าไม่ได้เป็นต้นตอ กระทั่งบริษัทเอกชนดังกล่าวออกมาตอบโต้ว่าไม่ได้เป็นต้นตอการระบาด และได้รวบรวมข้อมูล และได้รวบรวมข้อความบิดเบือนอื่นๆ เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินการกฎหมายต่อไป จึงต้องติดตามกันต่อไปว่าข้อสรุปข้อเรื่องนี้จะจบลงยังไง และประชาชนจะสามารถพบข้อเท็จจริงของสาเหตุการระบาดการปลาหมอคางดำหรือไม่ ทั้งนี้หากวกกลับไปฝั่งเกษตรกรสั่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้กรมประมงตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการนำเข้าปลาหมอคางดำที่ผ่านมา และสาเหตุที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง โดยให้รายงานผลการตรวจสอบเพื่อนำเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทราบภายในกรอบ เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป และเตรียมมาตรการแก้ไขปัญหาในระยะกลางระยะยาวนะครับ จนถึงเวลานี้ เจ็ด วันมาสักระยะแล้ว แม้ว่าผลการสอบสวนจะส่งมาถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา แต่ทุกฝ่ายยังคงรอการแถลงข้อสรุปจากกรมประมงว่า เจ็ด วันผ่านไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึงขณะนี้มีความคืบหน้าอย่างไร แล้วประชาชนจะได้รู้ต้นตอสาเหตุที่แท้จริงของการแพร่ระบาดปลาชนิดนี้ในประเทศไทยหรือไม่ หรือจะต้องสงสัยวนไปแบบไม่มีวันจบสิ้น กลายพันธุ์แทบเป็นไปไม่ได้นะครับ เขาเลยตั้งข้อหัวข้อว่ากลายพันธุ์แทบเป็นไปไปไม่ได้ จากกระแสข่าวการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่รุนแรงเพิ่มขึ้นรายวันนั้น ส่งผลทำให้ประชาชนค่อนข้างวิตกกังวลเป็นอย่างมาก และทำให้เกษตรกรหลายรายมีการตั้งคำถามมากมายรายวัน เช่น กรณีข้อมูลของอดิศรเจ้าของวังกุ้งนะครับ จังหวัดสมุทรปราการได้ทอดแหสุ่มจับปลาในบ่อเลี้ยงขึ้นมาดูว่า มีลักษณะที่ผสมกันระหว่างปลาหมอคางดำกับปลานิล แล้วกลายพันธุ์เป็นปลานิลคางดำจริงหรือไม่ โดยคุณอดิศรระบุว่าปลานิลจะมีลักษณะตัวอ้วนกลม คางไม่มีสีดำ ปากจะยื่นแหลมกว่าปลาหมอคางดำ ที่ตัวผอมยาวหัวโต ส่วนปลาที่ทอดแหสุ่มมานั้นมีบางตัวที่ลักษณะอ้วนกลมแต่คางดำ จึงสงสัยว่าปลาหมอคางดำนั้นมีสิทธิ์กลายพันธุ์ตัวอ้วนกลมเหมือนปลานิลได้หรือไม่ ไม่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาพื้นที่มานำตัวอย่างไปวิจัย จะได้หาแนวทางแก้ไขนะครับ เบื้องต้นข้อมูลจากกรมการประมงโดยคุณบัญชาอธิบดีการประมงมาชี้แจงนะครับว่าปลาหมอคางดำเป็นปลาที่อยู่คนละสกุล ลักษณะภายนอกที่แตกต่างอย่างแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดคือปลานิลจะมีแก้มและตัวสีคล้ายกัน หางมนและมีลายเส้นส่วนของปลาหมอคางดำ ใต้คางจะมีจุดสีดำ หางเว้าและไม่มีลวดลาย อีกทั้งพฤติกรรมการฟักไข่และการดูแลลูกปลาก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วย นอกจากนี้ ยังระบุว่าช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด กรมประมงเคยทดลองเลี้ยงปลานิล ปลาหมอคางดำ ปลาหมอเทศร่วมกัน เพื่อศึกษาว่าหากอยู่ในแหล่งเดียวกันแล้วจะสามารถผสมข้ามสายพันธุ์หรือไม่ เขาบอกว่าผลการทดลองปรากฏว่าไม่มีการผสมข้ามสายพันธุ์กัน อีกทั้งยังพบปลานิลแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวโดยกัดปลาหมอคางดำด้วย นี้ยังระบุว่าช่วงเดือนเมษายน สองห้า หกเจ็ด กรมประมงเคยทดลองเลี้ยงปลานิลปลาหมอคางดำปลาหมอเทศร่วมกัน เพื่อศึกษาว่าหากอยู่ในแหล่งอาศัยเดียวกันจะสามารถผสมข้ามสายพันธุ์หรือไม่ ผลการทดลองก็ปรากฏว่าไม่มีการผสมข้ามพันธุ์กัน อีกทั้งยังพบหมอปลานิลแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวตามที่ได้กล่าวมาและก็ทำลายปลาหมอคางดำ ดังนั้นทางกรมประมงขอยืนยันว่าความกังวลในเรื่องการกลายพันธุ์ที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ จึงเป็นไปไม่ได้ ส่วนการที่จะระบุว่าปลาที่ปรากฏในข่าวเป็นปลาลูกผสมหรือไม่ ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการ ทางด้านอนุกรมวิธานและทางอนุพันธุศาสตร์โดยนักวิชาการที่มีความรู้เฉพาะทาง อย่างไรก็ตามเพื่อความสบายใจของพี่น้องเกษตรกรและประชาชน อธิบดีกรมประมงมอบหมายให้สำนักงานประมงจังหวัดร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสมุทรสาสมุทรปราการ ลงพื้นที่บ่อเลี้ยงดังกล่าว และเก็บตัวอย่างปลาเพื่อนำมาตรวจสอบทางวิชาการที่ห้องปฏิบัติการอนุกรมวิธานต่อไป ด้านอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับและก็อดีต อธิบดีกรมประมงโพสต์ผ่านผ่านเฟซบุ๊ก ถึงกรณีนี้ว่าการผสมข้ามสายพันธุ์ที่สำเร็จส่วนใหญ่ มาจากการกระทำของมนุษย์ และจะสำเร็จได้ จะต้องเกิดจากการเข้ากันได้ของโครโมโซมเท่านั้น การผสมข้ามพันธุ์ในธรรมชาติเคยมีรายงานบ้างแต่น้อยมาก ยิ่งชนิดที่มีความแตกต่างในระดับอนุกรมวิธาน ยิ่งเป็นไปได้ยาก ในกรณีจะต้องรีบให้นักอนุกรมวิธาน อนุกรมวิธานไปตรวจดู เพราะหมอคางดำไม่ได้มีคางสีดำทุกตัว และการผสมข้ามพันธุ์ที่ลือกันก็เป็นไปไม่ได้ ประชาชน ปรับตัวหาทางเอาชนะปลาปีศาจ ทั้งนี้ภายหลังกรมประมงประชาสัมพันธ์ว่าปลาหมอคางดำ นำมาแปรรูปและรับประทานได้นั้น ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การยางแห่งประเทศไทย จนไปถึงมหาวิทยาลัยต่างๆก็เริ่มตื่นตัวและร่วมใจกันหาวิธีการแปรรูปที่แตกต่างกันออกไป อาทิ การยางแห่งประเทศไทยซื้อปลาหมอคางดำหนึ่งล้านกิโล จากจุดรับซื้อนำมาทำปุ๋ยอินทรีย์และนำมาผลิตน้ำหมักชีวภาพ สำหรับใช้สวน ยางพารา ด้านกรุงเทพมหานครโดยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้นำคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครชมการสาธิต ทำเมนูอาหารด้วยปลาหมอคางดำ ที่รับซื้อจากเกษตรกรชาวบางขุนเทียน โดยเชฟชุมพลแจ้งไพร ที่สำนักงานเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร พร้อมโชว์การรับประทานเมนูที่ทำจากปลาหมอคางดำ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่ารับประทานได้ รวมถึงทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแผนนำปลาหมอคางดำ นำไปแปรรูปเป็นเมนูปลาร้า จากปลาหมอคางดำ สร้างรายได้ให้กับชาวประมงและเกษตรกร จากการสำรวจความคิดเห็นทั่วไปในโลกออนไลน์ พบว่า ภายหลังที่มีการประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานรัฐว่าปลาชนิดนี้บริโภคและแปรรูปได้ มีประชาชนเริ่มให้ความสนใจ นำวิธีการปรุงเมนูมาในอาหารมาปรับใช้ หรือสนับสนุนแผนการนำปลาหมอคางดำ มาแปรรูปเพิ่มมากขึ้น ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่ประชาชนเริ่มไม่ตื่นกลัว และพร้อมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสต่อสู้ปัญหาครั้งนี้ด้วยกัน การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเป็นมหากาพย์ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย ต่างร้องขอให้หน่วยงานรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลุยเจ็ดมาตรการที่วางไว้ เพื่อปราบเจ้า ปลาหมอคางดำสายพันธุ์เอเลี่ยนสปีชีส์ให้หายไปจากประเทศไทยให้เร็วที่สุด ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรพี่น้องบ้านเรา สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาพูดข่าวเพียงเท่านี้นะครับ